สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมพามาดูวิธีล้างรถในประเทศจีนนะครับ ดินเยอะขนาดนี้เขาสามารถทำรถให้ใหม่ได้นะครับ ถ้าอยู่ประเทศไทยเนี่ยเขาน่าจะทิ้งไปแล้วนะครับ ผมไม่รู้ว่ารถคันนี้มันโดนอะไรมานะครับ ดินมันเยอะเกิน ทุกคนดูดิครับ ดินมันเยอะมากเลยนะครับ ทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ แต่เขาก็ยังทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ อยู่ซอกไหนก็มีดินเต็มไปหมดเลยนะครับ ข้างหน้าข้างหลังมีหมดเลยนะครับ ถ้าขีดนี้มันน่าจะขับไม่ได้เลยนะครับ แต่เขาก็สามารถทำให้มันออกมาใหม่ได้นะครับ ถ้ารถคันนี้ล้างเสร็จแล้วทุกคนคิดว่ามันกลับมาใช้งานได้ปกติหรือเปล่าล่ะครับ เขาได้เอาดินออกเป็นบางส่วนนะครับ แล้วทำการล้างไปเลยนะครับ อันดับแรกล้างคอนโซลไปก่อนนะครับ ดินเน้นหนาเป็นปึกเลยนะครับ แต่เขาก็สามารถล้างได้นะครับ แต่มันใช้เวลานานมากดูดิครับ เครื่องแรงดันน้ำของเขาน่าจะแรงนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นฉีดไม่ออกแน่นอนนะครับเพราะว่าดินมันเยอะมากหนาเป็นปึกเลยละครับ ยอมใจพี่คนนี้จริง ๆ ดินเยอะขนาดนี้เขาก็ยังทำต่อนะครับ ถ้าเป็นผมเนี่ยผมท้อตั้งแต่เห็นรถแล้วครับ การล้างรถของเขาเขาไล่จากข้างในมาข้างนอกนะครับ ล้างตรงเบาะหลังก็เหมือนกันนะครับ ดินโคตรเยอะเลยครับ และตรงประตูนี้ลำโพงอะไรมันไม่เสียหรอครับ เสร็จแล้วเขาได้ล้างภายในได้ประมาณ 20%นะครับ แล้วเขาทำการรื้อเบาะรื้อพรมอะไรออกมาหมดเลยนะครับ แล้วเรามาดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับ โอ้โห ห้องเครื่องนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ ดินโคตรเยอะเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามาเข้าเครื่องได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ทั้งหม้อน้ำทั้งซอกทั้งมุมนะครับ มีแต่ดินเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วเขาทำการล้างห้องเครื่องแล้วนะครับ ถ้าไม่ใจเย็นจริงๆนี่เครื่องอาจจะพังได้นะครับ แต่เขาล้างแบบง่ายมากเลยนะครับ ทุกคน ล้างเอาดินออกนี่มันกลับมาใหม่เลยนะครับ ทุกคน และเขาทำการล้างหม้อน้ำนะครับ ฉีดถูกซอกถูกมุมเลยนะครับ ต้องใช้เวลานานมากเลยนะครับ เพิ่งได้มาขนาดนี้ เก่งจริง ๆ นะครับ เสร็จแล้วเขาทำการล้างภายนอกเลยนะครับ ภายนอกนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ ดินโคตรเยอะเหมือนกันเลยนะครับ แต่เวลาล้างนี้มันโคตรง่ายเลยนะครับ ดินออกแบบง่ายมากเลยนะครับ ผมอยากรู้มากเลยนะครับ รถคันนี้มันโดนอะไรมาทำไมถึงดินเยอะขนาดนี้ทั้งข้างนอกทั้งข้างใน เต็มไปหมดเลยนะครับ ห้องเครื่องนี่ก็มีด้วย ไม่รู้ว่าทำเสร็จแล้วมันกลับมาใช้งานได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แล้วเรามาดูขั้นตอนถอดภายในกันบ้างนะครับ อะไรถอดได้นี่ก็ถอดไปหมดเลยนะครับ ข้างหน้าข้างหลังข้างบนข้างล่างถอดหมดเลยนะครับ ถอดออกมาให้หมดเลยนะครับ ชิ้นนอกชิ้นในคอนโซล หน้าจอพวงมาลัยอะไรถอดมาหมดเลยนะครับ ให้มันเหลือแต่โครงสุดยอดมากเลยนะครับ แล้วผมคิดว่าเขาไม่น่าจะล้างได้อย่างเดียวนะครับ เขาอาจเป็นช่างด้วยนะครับ เพราะว่ารื้อแบบนี้มันต้องประกอบได้เท่านั้นนะครับ แล้วต้องเป็นช่างด้วยนะครับรื้อแทบจะไม่เหลืออะไรเลยนะครับ ข้างในเนี่ย โอ้โหรื้อขนาดนี้เลยแล้วพี่รื้อจนผมดูงงว่าชิ้นไหนประกอบตรงไหนบางก็ไม่รู้นะครับรื้อเสร็จแล้วเขาทำการล้างไปเลยนะครับ แบบนี้ก็ดีนะครับ ให้เรามั่นใจว่าเราล้างได้ซอกทุกมุมเลยนะครับ และเขาเก่งมากนะครับ เขาสามารถทำคนเดียวได้ ถอดคนเดียวได้ ทำอะไรได้หมดเลยนะครับ คนเดียว เขาล้างจนตรงไหนที่เราล้างไม่ได้ แต่เขาล้างได้นะครับ เขานี่โคตรสุดยอดเลยนะครับ